แต่งหน้าไปโรงพยาบาลกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะตัวนี้ That I Love นะคะ ลิปครีม 1 ปั๊มนะคะสำหรับกลางวัน แล้วก็กันแดด วาสลีน จากนั้นลงรองพื้นเฉพาะจุดนะคะ บีบออกมา อันนี้ใช้ครึ่งปั๊มลงแค่เฉพาะจุดที่เรากังวลนะคะ คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสิว เราก็จะลง ใต้ตา แล้วก็เปลือกตาด้วยนะคะ เพราะว่า มันดำ จากนั้นเอาที่เหลือมาเกลี่ยทั่วหน้า ก็คือ มันจะบางๆ ใต้ตาซ้ำอีกรอบ ตัวนี้ต้องค่อยๆเกลี่ย พอวางลงไปบนผิวแล้วต้องค่อยๆเกลี่ย คือวางปุ๊บเกลี่ยปั๊บ เพราะว่าน้องเขาแห้งไวมากนะคะ จากนั้นลิปมัน จากนั้นแป้งที่ใช้เป็นสาสีกระป๋องชมพู วิธีทาก็ทำนี้ ก็ทา เราจะชอบแบบว่าใช้พับเกลี่ยไปเลยนะคะ เกลี่ยบนเปลือกตาด้วย แต่ถ้าใครลงคอนซีลเลอร์หรือลงขั้นตอนเยอะกว่านี้ก็ไม่ควร <laughs> นะ เราจะไม่ได้ซีเรียสกับพวกรอยสิวมากนะคะ เอาแค่หน้าเนียนก็พอ โอเค แล้ว ต่อไปเขียนคิ้ว step มันจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือลง <laughs> พื้น แล้วก็ลงแป้งให้มันเซ็ตก่อน จากนั้นก็เขียนคิ้วรอ เขียนคิ้วใช้แบบเจลนะคะสะดวกดี กับแปรงแบนๆ อันนี้ลงแบบไม่ตัดเลยนะ ไม่รู้ว่าเวลาจะพอหรือเปล่า 10 นาที คิ้วช่วงนี้ก็ขออภัยในความรกด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่มีเวลากันคิ้ว โอเค การใช้เจลมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องใช้มัสคาร่ามาเซ็ตคิ้ว ตัวเจลมันจะทำให้คิ้วอยู่ทรงได้เลย ต่อไปปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มตอนนี้ใช้เป็นของตัวนี้นะ มัน <laughs> สีอ่อนๆ อันนี้แห้งช้า เกลี่ยได้ ไม่เป็นคราบ ก็จะตบๆไปหลังลงแป้งนะคะ พอรู้สึกว่ามันจะฉ่ำขึ้น จะทำให้หน้าดูฉ่ำขึ้น กว่าการลงไปในช่วงขั้นตอนการลงรองพื้นนะคะ โอเค จากนั้นแต่งตา ตาแต่งสีเดียวได้ไม่ผิด พาเลตที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ NYX <laughs> ส่วนสีที่ใช้ก็จะเป็นสีแดงสีเดียว แต่ถ้าไปกลางคืน หมายถึงไปเที่ยวงานกลางคืนก็จะลงสีน้ำตาลเพิ่ม อันนี้คือแต่งหน้าไปโรงพยาบาลกลางวัน แบบที่ คุณพยาบาลนะคะ บอกว่า เอ้ย สวยอะไรเงี้ย แต่งแบบนี้แล้วสวย แล้วมันจะมาสะอึกอะไรตอนนี้ไม่เข้าใจ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วกรีดอายค่ะ อายไลเนอร์ตัวโปรดแน่นอนนะคะ ตัวนี้เลย โอเค เส้นเล็กมาก เหมาะแก่การกรีดแบบว่า อินไลเนอร์มากๆ เราก็จะหลับตาแล้วก็ดึงหนังตาขึ้น นี่เห็นไหม ข้างที่กรีดกับข้างที่ไม่ได้กรีด มันจะดูเหมือนไม่มีอะไรต่าง แต่มันจะคมขึ้นนะคะ ก็หลับตาแล้วก็ ยกหนังตาขึ้น กรีดไปพร้อมกับ ไม่ได้กรีดไปพร้อมกับกรีดไปตรงแนวขนตา มันจะทำให้ขนตาดูเหมือนขนตาเยอะ แล้วก็ถ้าใครไม่เซฟนะคะ ก็ให้ กรีดตาล่างด้วยได้ตัวนี้มันจะไม่เป็นคราบนะคะ ไม่ค่อยแพนด้านะ โอเค ว้ายของร่วง ร่วงแล้ว <laughs> ร่วงไปแล้ว ก็คือ ต่อไปเป็น มัสคาร่ากับ ที่ดัดขนตานะคะ ต้องดัดก่อนนะ ไม่งั้นไม่งอน เป็นคนที่ขนตาตกง่ายมาก และมาสคาร่าที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แต่คนอาจจะเคยเห็นไลฟ์สดของเขานะ มันค่อนข้าง ขึ้นมาบ่อยก็เลย ตกเป็นทาสเพราะว่าน้องแถม ผู้กันอะไรอะ ตัวเขียนคิ้วแบบ น้ำอะ แต่ว่าตัวเขียนคิ้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขียนคิ้วได้แล้วก็กรีดตาได้แต่ตอนนั้นมัน อยู่ไหนแล้วไม่รู้มันไอ้นี่มันจางไปสีเราผิวเข้มไงเราใช้แล้วเลยแบบ มันดูเลอะเลอะอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าเนื้อเขาเลอะนะมันดูแบบ ไม่ดำแล้วก็ไม่ขับให้ตาเราชัดขึ้นนะคะ จากนั้นลิปนะคะลิปต้องขออนุญาตเช็ดลิปมันออกก่อนนะคะลิปมันถึงจะติดทนนะ เช็ดออกให้ เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็ทาลิปซึ่งแน่นอนลิปที่ใช้จะเป็น สุรีพรนะคะ มี2สีเบอร์07กับ05ก็คือลง07ก่อน เราจะชอบลงตรงขอบปากด้วยนะคะบางคนก็จะใช้เป็นลิปไลเนอร์นะ ที่เห็นขอบปาก แต่ว่าเราไม่ชอบ ขั้นตอนมันเยอะแล้วมันช้า โอเค ตัวนี้เซ็ตเวลาเซ็ตตัวไม่นานนะคะ เราก็จะต่อด้วยเบอร์05นะคะซึ่งเป็นสีแดง สีเดียวในคอลเลกชันนะนอกนั้นก็จะเป็นชมพูส้มอะไรเงี้ย ทาแล้วรีบเม้มเลย ปากเนี่ย คือเลิศ จากนั้นนะคะ ลงแป้งฝุ่นทับอีกทีนึง ก็คือทับตรงแก้ม แล้วก็เนี่ยระหว่างเนี่ยเห็นไหม รองพื้นกับแป้งอ่ะ มันเซ็ตตัวแล้ว มันก็จะดูเป็นผิวมากขึ้น แล้วมันก็จะดูแบบว่าเหมือนมันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะเซ็ตแป้งกันก็คือใช้แบบเดิม เข้าปากวนๆ มันแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ ใครแบบแทบๆก็ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ส่วนที่รองพื้นมันหลุดง่ายนะคะ จะเป็นตรงนี้ ก็ลงมาเลย ก็ใต้ตาด้วย เสร็จแล้วค่ะ นี่คือลุคแต่งหน้าไปโรงพยาบาลแบบใสๆ